โอเค กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ คือ part ที่แล้ว เราก็หา หินธาตุดินตัวที่ 131 ไม่เจอสักที เราก็เลย ไปนั่งหาข้อมูลใน YouTube ก็คือมันอยู่ตรงนี้แหละ จะเห็นแม่ไหม มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้ ซึ่งจะเข้าตรงนี้ได้ ต้องเข้าถ้ำตรงนี้ก่อน แล้วการจะเข้าถ้ำตรงนี้ได้อะต้องทำ quest ก่อน ไม่งั้น
Leave it all to me.
มันก็จะเข้าไม่ได้ เนี่ย มันก็เข้าไม่ได้ มันโดนม่านลมบัง ต้องไปทำ quest ก่อน โดยการเริ่มต้นทำ quest เนี่ย ให้เรามาคุยกับตัว ยานเออร์ ตัวผู้หญิงฮะ ผู้หญิงคนนี้ ซึ่ง มันจะอยู่ตรง map นี้ อยู่ข้างหน้าวิหารเลย อยู่ข้างหน้าวิหาร แล้วเราก็จะได้ quest ชิแห่ง จันเจนมา จันเย็น โอเค แล้วเราก็ต้องมา เปิดตรง เสานี้ ซึ่งเสานี้รู้สึกจะเปิดได้เนี่ย ต้องฆ่าบอสก่อนแล้วมั้ง มันจะมีบอสตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ ผมจัดไปเรียบร้อยแล้วตอนมาเก็บหิน ธาตุดินตรงนี้ รู้สึกว่าเราต้องไปดูหินแถวนี้ ซึ่งหินแถวนี้น่าจะอยู่ข้างบนนะ หินสีส้มเรืองแสง ใช่ไหม ใช่ คิดว่าใช่นะ เนี่ยมันจะมีแท่นบูชา อยู่ตรงนี้อยู่
I must leave no stone unturned.
โอเค เราก็ไปต่อ น่าจะเนี่ยหินสีส้ม3ที่นี่แหละ จะมีอยู่ มี โอเค แล้วเราก็มาเปิดอีก โอเคก็หายไป นี่ไง มาคุยกับเด็กคนนี้ แต่ตามที่หาข้อมูลมา คือตามที่หาข้อมูลมาเขาให้ปรับเวลา ตรงนี้เป็น 9:30 ก็ให้พอไปรอเป็น9โมงประมาณ 9:30 จะมีเด็กคนนี้วิ่งมา อันนี้อาจจะเป็นฟุกก็ได้มาเจอ ก็คือมาคุยกับเด็กตรงหัวสะพานนี้แหละอยู่บริเวณนี้ แล้วเขาก็ให้ไปคุยกับคุณยายนะครับ ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ ทางเข้าเนี่ยเก็บชิ้นเศษชิ้นส่วนตรงนี้ เป็นข้างบนเป็นศาลเจ้า เราต้องมาเปิดรูปปั้นตัวแรกนี้ก่อน แล้วก็มาเปิด อันนี้ แล้วก็ ไขว้ อันนี้ แล้วก็ไปเปิดอันโน้น แล้วค่อยเปิดอันนี้ตัวสุดท้าย มันก็จะได้หีบมา แอปเปิลขวางมาก เก็บแอปเปิลเลยได้ไหม ไม่ใช่ของสกาลาใช่ไหม ตัวนี้ตัวแรก ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ แล้วก็ตัวที่ห้า ต่อไปก็นั่นแหละต้องไปขึ้นนี่ ข้างบนสุดนี้ ไม่มีทางขึ้น มีอย่างเดียวปีน ปีนเท่านั้น โอเคมาถึงแล้ว เหมือน รูปปั้นพวกนี้จะหันหน้าไปทางยอดเขาต่างๆเขาให้กดตามที่รูปปั้นหันหน้าไปตามยอดเขา โอเคหันไปหาต้นไม้ต้นนี้แล้วก็ ตัวที่อยู่ทางซ้ายตัวที่หนึ่ง ตัวที่อยู่ ทางขวา ตัวที่สอง แล้วตัวที่อยู่ข้างล่าง หันมาหาต้นไม้ต้นนี้นะ ตัวที่อยู่ข้างหลังเราอะ ที่สาม แล้วก็ตัวที่อยู่ เยื้องจากตัวที่สองเนี่ย คือตัวที่สี่ ไม่เข้าใจนะ เข้าใจปะเข้าใจเนาะ ทวนอีกครั้งไหม ข้างหน้าหันเข้าต้นไม้ใช่ไหมตัวข้างหน้าไม่ใช่นะ ตัวที่อยู่ทางซ้าย ตัวที่หนึ่ง แล้วก็ ข้ามตัวนี้นะมา ตัวนี้ตัวที่สอง แล้วหันหน้าเข้าต้นไม้ตัวที่อยู่ข้างหลังเราตัวที่สาม แล้วจากถัดจากตัวที่สองมาที่เรากดเนี่ย ตัวเนี้ยคือตัวที่สี่ ประมาณนี้โอเค ไปหาคุณยายต่อ ตรงน้ำตกนี้ นี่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  นี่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 อันนี้อันนี้อันนี้ อ่ะ โอ้ เจอเหมือนมี หายนะ รออยู่ข้างหน้า
Whenever you need me, I'll be there.
เหมือนมีหายนะรออยู่ข้างหน้า ต้องโดนอยู่แล้วแหละอยู่ตรงนี้ ทางเข้า ทางออก ก็ยังไม่ คนทีเดียวได้หา โอเคเอาเป็นว่า สู้ไม่ได้ เวฟ5เวฟต้องรักษาไอ้นี่ ต้องรักษาไอ้นี่ให้ได้ เต็มร้อย พูดง่ายๆเวลยังไม่ถึงครับพี่น้อง ก็ตามนั้น ก็ นั่นแหละ ปลดล็อกตรงนี้เสร็จ ก็ เนี่ยเข้าไปตรงนี้นั่นน่ะเห็นปะ นั่นน่ะตรงนั้นน่ะ แต่เอาเป็นว่า ผมยัง เก็บไม่ได้เพราะว่าเวลยังไม่ถึง นี่สู้สุด buff เต็ม ก็ยังไม่ได้ buff เต็มที่หรอก เพราะ buff เต็มที่ อาหารไม่ดี โทษอาหาร <laughs> นั่นแหละ โทษอาหารนะ เพราะว่า ยังไม่ได้คือตัวนี้เก็บแต่ของไงเก็บของเก็บมาเพื่อ สร้างมาเพื่อ อัดของ ไม่ใช่อัดของ สร้างมาเพื่อ ทำคลิปให้ดูเฉยๆว่าเก็บ พวกหินธาตุตรงไหน ไม่ได้ใช้เก็บเวลเลย ตัวเก็บเวลตัวทำของตัวอะไรทั้งหมดจะอยู่ เซิร์ฟเอเชีย นั่นแหละ เนี่ย ตัวเนี้ย ไออันนั้นมันเท่าไหร่ อันนี้ป่ะ ลูกชิ้น ดูของกินตัวนี้ ลูกชิ้นมันเพิ่มมา ก็พลังโจมตี ขึ้นทั้งทีมอ่ะ95หน่วยเอง แต่ตัวเนี้ย ดูของกินมันพลังโจมตีทั้งหมดอ่ะขึ้น320อ่ะ นั่นแหละ แล้วก็เพิ่มอัตราคีด้วย อันนี้ดีกว่า นี้ธรรมดา อันนี้372หน่วย พร้อมเพิ่มอัตราคี12%คือถ้าใช้อันเนี้ยมีสิทธิ์ชนะสูงขึ้น นั่นแหละ แต่คงไม่ทำให้ดูหรอก เพราะว่าช่วงนี้ อัดเกมตัดต่อคลิป อัดเกมตัดต่อคลิป งานก็ต้องทำ ก็เลยยังมีเวลาไม่พอ เอาเป็นว่าเอาไว้ก่อนแล้วกัน ก็เอาให้ดูว่าวิธีเก็บหินตัวอันสุดท้ายทำยังไง ยอมรับเลยว่าสู้ไม่ได้ เราโทษอาหาร ฝีมือผมยังกากอยู่ เลเวลยังน้อยอยู่ ตัวธาตุหินอันที่131อ่ะ คือตรงนั้นแหละ อันนี้ทำคลิปแยกออกมา เพราะว่าตอนแรกก็นั่งงงอยู่ว่า เราลืมอันไหนไปวะ แต่ว่าสรุปก็คือไม่ได้ลืมหรอก หาไม่เจอ หาไม่ได้ ประมาณนั้น โอเค งั้นก็คลิปนี้ก็ขอปิดจบไปแค่นี้แล้วกัน ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะ สวัสดีครับ